สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาพร้อมกับรถกระบะมือสองสภาพสวยๆนะคะ คันนี้นะคะราคาหลักหมื่นเท่านั้นทุกท่านเอาไปใช้งานกันได้เลย เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกค้าขายไปได้ทุกงานไปได้ทุกที่ขับขี่ได้ปกติค่ะ รถยนต์ Nissan frontier นะคะ รถปี สี่สิบสี่ หรือปี ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ค่ะพวงมาลัยเป็น power ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ปกติ รถสวยบางๆ เดิมๆ ไม่มีชน ช่วงล่างดี ขับขี่แน่นๆนะคะ ราคาคันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจนะคะ สีสันผ่านการใช้งานมาแล้วย่อมมีริ้วรอยบ้าง รักยิ้มบ้าง บางจุดตามกาลเวลาค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ สนใจสามารถสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายรถคันนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจ สำหรับในคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ